สวัสดีค่ะฝ้ายค่ะ นักอนุรักษ์ประจำ SAC Conservation Lab ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ห้องแลบปฏิบัติการอนุรักษ์นะคะ ซึ่งเราจะพามาดูการทำความสะอาดเครื่องประดับประเภทโลหะค่ะ เป็นของสะสมส่วนตัวนะคะ ซึ่งก็ผ่านการใช้งานมาแล้ว มาดูกันว่าจะทำยังไงให้เครื่องประดับที่มีปัญหาการเสื่อมสภาพเนี่ยค่ะ กลับมาดูสวยงามสะอาดนะคะ และที่สำคัญจะต้องปลอดภัยด้วยค่ะ ขอแนะนำอีกหนึ่งท่านนะคะ ก็คือคุณอุ้มค่ะ นักอนุรักษ์ประจำแลบของเราที่จะเป็นผู้ลงมือปฏิบัติงานทำความสะอาดวันนี้ค่ะ ตัวอย่างการเสื่อมสภาพเครื่องประดับประเภทโลหะที่พบบ่อยๆค่ะ เช่นการเกิดพาทิน่าเป็นสนิมค่ะ คราบสกปรกฝุ่นละออง หรือดูหมองคล้ำนะคะ เครื่องประดับโลหะแต่ละชนิดเนี่ยจะมีองค์ประกอบของโลหะที่ต่างกัน พอบวกกับปัจจัยต่างๆ เช่นการจัดเก็บ การใช้งานในแต่ละวันนะคะ การโดนเหงื่อจากการที่เรานำไปใส่ ทำให้แสดงอาการเสื่อมสภาพต่างกันไปค่ะ เราจะต้องเลือกใช้วิธีการวัสดุอุปกรณ์และสารเคมีให้เหมาะสมกับแต่ละอาการค่ะ ถ้าเครื่องประดับที่มีลวดลายหรือมีส่วนประดับส่วนเล็กส่วนน้อยเนี่ยค่ะ ต้องใช้ความระมัดระวังมาก เราก็จะต้องเลือกขนาดเครื่องมือที่มีความพอดีกับงานนะคะ เพื่อความปลอดภัย มีทิปเล็กๆน้อยๆในการทำความสะอาดค่ะ คือการทำความสะอาดเนี่ยควรทำให้พอดีเท่ากันทุกส่วนนะคะ ไม่ควรขัดเงาจนแวววาวเกินไป เพื่อยังคงคุณค่าและความสวยงามตามอายุของเขาค่ะ นี่เป็นเพียงของสะสมประเภทหนึ่งเท่านั้นนะคะ ในครั้งหน้าจะเป็นของอะไร ต้องใช้เทคนิควิธีการดูแลยังไงนะคะ ติดตามได้ที่เพจ SAC Gallery ค่ะ ถ้าหากคุณมีของที่คุณรักและอยากให้เราดูแล ติดต่อมาได้เลยที่ SAC Conservation Lab ค่ะ สวัสดีค่ะ